สองศูนย์ เปลี่ยนทรง
เอาละครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่เฟสเจ็ดนะครับเป็น บุรีรัมย์เดินสายนะครับเสียนกกับโนเต็งนะครับฝั่งนี้เป็น
ศูนย์สอง
จำชื่อไม่ได้นะครับเป็นเจ้าตงนะครับกับ กับวุฒินะครับ เอายกขึ้นไปเจ้าตงมงเข้าไปเอาเสียนกเกี่ยวแง่งเอายกขึ้นมาอยู่ที่โนเต็งมงหยอดเรียบร้อยไหมเรียบร้อย
สองศูนย์ สามศูนย์ ศูนย์สาม
มันบ่ค่าเที่ยงเงินไปต่อ สามสองจะลงเตะหุ่นเหรอพูดจะเที่ยงสองศูนย์
สามศูนย์ ศูนย์สาม สามศูนย์
ห้าลองร้อยเดียว ห้าลองร้อยเดียว
ไปอย่างละร้อย
รอไปก่อนได้ไหม
ศูนย์สาม
รอตัวเดียวตัวเดียวนั่นละ
กับบอกเท่าเนี่ยเอ้ยเฉียวที่ไหน
สามศูนย์
นิดนิดหน่อยหน่อยผมไม่ยอม
แต้ม
ให้กูสามสองกูบอก
สี่ศูนย์
รับแขกให้เขารับแขกให้เขา
เตะน้ำห้อง
ห้าศูนย์
หลง หลงว่าอะไรนะ ห้าก็ไม่ได้ยินพ่อ หลงพ่อห้าก็ไม่ได้ยินพ่อ ห้าก็ไม่ได้ยินสิบตอนนี้ไม่ได้ยินเลย
เฮ้ยสิบสิบสิบ
ศูนย์หก
คู่เอกยังไม่เตะนะครับศูนย์หกนะครับ
รอคู่นี้มั้ง
คู่ต่อไปนะครับคู่เอกเตะคู่ต่อไปนะครับ
ตก
จบจากคู่นี้จะเป็นคู่เอกนะครับ นาวินเสียนกแล้วก็จะตะนะครับเจอกับพม่าจอทูกับบูบูนะครับ ในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรี รอติดตามการไลฟ์สดจากแอดมินสายซิ่งวัยรุ่นหนึ่งสองได้นะครับปักเข้าให้นะครับวันนี้ปักท่ามกลางสายฝนนะครับ คู่ต่อไปเป็นคู่เอกนะครับเป็นตะกร้อเสิร์ฟฟรีข้ามฟรี
หนึ่งหก
หนึ่งต่อหก
เขาไม่ย่านเจ้าแก้ที่ล็อกเขาย่านเจ้าม่วง หาพันเนาะแปด สี่หมื่น
หกหนึ่ง
เอาเพื่อสองหมื่นมา
ออก
ทักทายทั้งเก้าสิบสี่ท่านจบจากคู่นี้นะครับเป็นคู่เอกนะครับบุรีรัมย์เดินสายนะครับเสียนก แล้วก็นาวินแล้วก็เจ้าตะนะครับค่ายขุนโจรมวยป่านะครับเจอกับพม่าบันบึงนะครับจอทูกับบูบูนะครับ
โอ้ยมัน
หกต่อหนึ่งนะครับ ทักทายสำราญทั้งช่างไฟนะครับทักทายอภิชัยนะครับ นั่นเด้มันนั่งกันนะ เมื่อกี้มันนั่งหันนะ ตัวขามมันขึ้นอ่ะ เอาเกี่ยวได้เอายกขึ้นมาอยู่ที่โนเต็งโอ้ยกหล้นมานะครับอีวุฒยกขึ้นไป เอามงยอดเปิดหลังเท้าเอาโนเต็งยกขึ้นมาโนเต็งว่าไงปักเขาให้เรียบร้อย
แตงแต้ม
ทักทายโชคชัยพวาสิริด้วยครับทักทายพิทักษ์แก้ววิเศษด้วยนะครับทักทายวินัยทองยอดนะครับสวัสดีครับคู่ต่อไปเป็นคู่เอกนะครับบุรีรัมย์เดินสายเจอกับพม่าเดินสายจากบ้านบึงนะครับ เอามงไปเกี่ยวยกยกเอาวิ่งแปรมาก่อนได้อยู่เอาหนึ่ง สอง เอามงยอดเอายังได้อยู่ขุนโจรยกขึ้นมา โนเต็งมงเรียบร้อย ทักทายสมานชัยเจริญนะครับสวัสดีครับ
แปดหนึ่ง หนึ่งแปด
เจ็ดแปด
แปดหนึ่ง หนึ่งแปด
ต่อสองหนึ่งรถเต็ม
แปดหนึ่ง
เอาเปิดเอาเจ้าวุฒิยกขึ้นไปเอาเจ้าตงมงเข้าไปเอาโนเต็งยังเปิดเข่า
วันนี้ต่อสองหนึ่งรถได้เนาะ
เส้นสีแดงแน่มือเห็น
เทียบเจ้าละสองหนึ่งอ่ะ
เอาเปิดหนึ่ง ยกสองขึ้นมาอยู่ที่โนเต็งเอามงมาเรียบร้อย ทักทายมินมินนะครับทักทายสิงห์ราชสีนะครับ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งนะครับ
เปลี่ยนตรง หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
ใจแล้วเนี่ย
ทักทายพี่ดาวด้วยนะครับ ทักทายโจ๊กเกอร์คนเดิมนะครับคู่ต่อไปเป็นคู่เอกนะครับ บุรีรัมย์เดินสายเจอกับพม่าบ้านบึงนะครับ หนึ่งแปด ทักทายสุพลกลมเกลียวนะครับทักทายโค้ชตุ๊กสาธรทักทายสตาร์บอยด้วยนะครับ หนึ่งแปด ทักทายชายยอดยืมรุ่งเรืองกิจด้วยนะครับ แปดหนึ่งนะครับ เก้าหนึ่งนะครับ ทักทายพี่ตัวเล็กด้วยนะครับทักทายสู้เพื่อลูกนะครับคู่ต่อไปเป็นคู่เอกนะครับ บุรีรัมย์เดินสายนะครับเสียนก แล้วก็นาวินแล้วก็เจ้าตะนะครับ เจอกับพม่าบ้านบึงนะครับจอทูกับบูบู สองเก้า เก้าสามนะครับ อ้าวลั่นลั่นลั่นโอ้โห โอ้โหไปแล้วครับสิบต่อสามเลยนะครับ สิบเอ็ดต่อสามเลยนะครับ ทักทายโต้งแล้วจ้ะทักทายเจ้าลุงนะครับพ่อค้าขายแก๊สติดก็เป็นนิดหน่อยนะครับทักทายอานนท์อานนท์นะครับสวัสดีครับ
สามสิบเอ็ด
สามต่อสิบเอ็ด
ได้แต้ม
สี่ต่อสิบเอ็ดนะครับทักทายเบียร์ธงชัยด้วยนะครับกรุงเทพฝนตกไหมครับตอนนี้
สี่สิบเอ็ด
ทักทายสอนรามภูพานนะครับ ตัวทำตัวทำของขุนโจรตอนนี้ก็เป็นเจ้า เจ้าอะไรนะโนเต็งนะครับ โนเต็งนะครับตัวทำนะครับเป็นตัวทำนะครับเจ้าโนเต็งนะครับ ที่ข้ามหัวอยู่ตอนนี้นะครับ คู่ต่อไปเป็นคู่เอกนะครับ เสียนกแล้วก็นาวินแล้วก็เจ้าต้านะครับเจอกับพม่าบ้านบึง เอาโนเต็งมองมาเรียบร้อย ทักทายอนงแสนกาสาด้วยนะครับ
สิบเอ็ดสี่
เมื่อคืนบ่ ภูเก็ตอากาศดีครับทักทายนะครับคุณณเด่นอินนรงค์นะครับทักทายอภิศักดิ์จากพันเสด็จนะครับระยองเอ้าเปิด เอายกขึ้นไปอยู่ที่โนเตงโนเตงมองมาเรียบร้อยไหมโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งเรียบร้อย
สิบเอ็ดสี่
สิบเอ็ดต่อสี่ โอ้ยมงออกเองนะครับ จบเกมนะครับต่อไปเป็นคู่เอกเลยนะครับ ขุนโจรมวยป่าบุรีรัมย์เดินสายนาวินนะครับ แล้วก็เสียนกบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็เจ้าตะนางรองหรือว่าตะบุรีรัมย์ตะขุนโจรนะครับคนเดียวกันนะครับเจอกับพม่าบ้านบึงนะครับบูบูกับจอทูนะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปคู่นี้ก่อนนะครับทักทายอ้วนท่าบ่อด้วยนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวรอชมคู่เอกเลยนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวจะเป็นเดี๋ยวนะครับ จะเป็นคู่เอกหรือว่าจะเป็นเจ้าชิดเตะก่อนนะครับ ตาตะ ไอเตะก่อน เอาละครับไม่ใช่คู่เอกนะครับชิดบางพีนะครับ แปรล่าง ข้าม แปรนะครับแปรล่างข้ามแปรล่างนะครับเจอกับนาวินนะครับแต่ว่านาวินนี่เสียนกเป็นคนเสิร์ฟนะครับเอาคู่รองคู่เอกเตะก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูนาวินกับ ชิดก่อนนะครับเดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ ทักทายวิรุธบุตรเคด้วยนะครับ